It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีครับ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture อีกแล้วนะครับ วันนี้แก้วที่ 356 อยู่กับผมท็อปณัฐวุฒินะครับ หลังจากที่มีหลาย ๆ ท่านเรียกร้องมานะครับ หลักสูตร Org Culture Fundamental ของเราก็กลับมาอีกแล้วนะครับ ครั้งนี้เป็นในรูปแบบของออฟไลน์ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจเชิญได้เลยนะครับ ลงทะเบียนสมัครกันได้ที่ Facebook ของเรานะครับ A Cup of Culture Org Culture Fundamental รุ่น 3 นะครับ สมัครกันได้เลยนะครับ กลับมาที่หัวข้อของเราในวันนี้นะครับ ก็คือว่าหลายครั้งเนี่ยการที่จะทำให้งานเนี่ยมันออกมาตามแผนกลยุทธ์เนี่ยมันมักจะเต็มไปด้วยอุปสรรคนะครับ แล้วหลายต่อหลายครั้งเนี่ยอุปสรรคเหล่านั้นมันย้อนกลับมาสู่ต้นตอเดียวกันครับ ซึ่งมักจะเป็นในเรื่องของความไม่เข้ากันระหว่างกลยุทธ์แล้วก็รูปแบบองค์กร วันนี้ครับเราก็เลยจะมาชวนดูกันครับว่าทำยังไงครับทั้งสองอย่างมันถึงจะเป็นเรื่องเดียวกันได้ ก่อนหนึ่งก็ต้องขอบอกว่าอย่าเพิ่งท้อใจนะครับ ถ้าพบว่าองค์กรเราเนี่ยแผนกลยุทธ์มันไม่สอดคล้องกับโครงสร้างองค์กร เพราะจริงๆแล้วเนี่ยองค์กรเพียงแค่ 10% เท่านั้นครับที่ทำเรื่องนี้ได้สำเร็จจริงๆ โดยหนึ่งในปัญหาแรกที่เราต้องมาคุยกันคือคำว่าสอดคล้องเนี่ยในที่นี้เนี่ยมันแปลว่าอะไรกันแน่ครับพอแม้ว่าผู้นำองค์กรหลายท่านเนี่ยจะมองว่ามันหมายถึงการวางแผนขั้นตอนการทำงานให้เป็นตามเป้าหมายขององค์กรในแต่ละระดับ หรือมองเรื่องของการสื่อสาร priority การปรับงบประมาณให้เป็นไปตามแผนนะครับ เรื่องพวกนี้เองก็แน่นอนว่าเกี่ยวข้องนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยหลังจากที่ผ่านทุกกระบวนการมาแล้วเนี่ยครับสิ่งหนึ่งที่พนักงานส่วนใหญ่กลับสัมผัสได้ก็คือว่าการที่ให้พวกเขามาออกแบบอะไรนู่นนี่เนี่ยมันเป็นแค่งานผักชีโรยหน้าที่สุดท้ายมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไร แล้วสาเหตุที่ขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยไม่ว่ามันจะดีแค่ไหนมันก็มักจะลงเอยด้วยแบบนี้เลย มันคือการที่ขั้นตอนเนี่ยมันคือการสร้างความสอดคล้องมาจากตัวบุคคลครับ เช่น การที่เราให้พนักงานเข้ามาร่วมวางแผน มันก็ขึ้นอยู่กับตัวพนักงาน โดยที่เราละเลยตัวแปรในเชิงระบบที่จริงๆมันเป็นการจำเป็นต่อการขับเคลื่อนแผนงานมากๆเลย หรือเราเรียกว่าส่วนที่เป็น hard side ขององค์กรนะครับ เช่นโครงสร้างกระบวนการทำงานเทคโนโลยีและนโยบาย แล้ว soft side ด้วยก็เหมือนกัน เช่นในเรื่องของวัฒนธรรมองค์กร ภาวะผู้นำทักษะต่างๆนะครับ จริงๆทั้งสองส่วนมันต้องถูกออกแบบไปด้วยกัน โดยมีแผนกลยุทธ์เป็นศูนย์กลางครับ แล้วถ้าเราพูดถึงการดำเนินแผนกลยุทธ์แล้วเนี่ยครับ การทำให้สอดคล้องมันหมายถึงการนำทรัพยากรทั้งหมดขององค์กรมาใช้เพื่อตอบโจทย์แผนการทำงานนั้นๆครับ หรือหมายถึงว่าในการปรับแผนกลยุทธ์ทุกครั้งนะครับการปรับโครงสร้างองค์กร ปรับเปลี่ยนองค์กรอย่างเป็นระบบก็เป็นเรื่องจำเป็นเช่นกัน แต่น่าเสียดายนะครับที่ว่าแม้ว่าจะสำคัญแค่ไหนก็ตามเนี่ยผู้นำหลายท่านเลือกที่จะมองข้ามขั้นตอนนี้ไปครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ดูซับซ้อน แล้วก็ยากที่จะแน่ใจนะครับว่ามันจะเริ่มจากตรงไหนกันแน่นะครับ และนั่นก็คือที่มาที่ไปของวันนี้ครับ ที่เราจะชวนทุกท่านมาดู 5 แนวทางครับในการเริ่มต้นสร้างความสอดคล้องครับ อย่างแรกนะครับ เราเริ่มต้นจากการที่เราต้องแปลงความแตกต่างเนี่ยให้เป็นเรื่องของความสามารถขององค์กร ความแตกต่างเนี่ยมันหมายถึงว่าเวลาเราออกแบบแผนกลยุทธ์นะครับ เราก็มักจะคำนึงถึงว่าเราต่างจากคู่แข่งยังไงนะครับนั้นแผนกลยุทธ์ที่ดีเนี่ยมันจะช่วยองค์กรเรามีความแตกต่างจากคู่แข่ง แต่การที่จะแน่ใจนะครับว่าความแตกต่างนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องอุดมคติ แล้วมันคือสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นจริงได้นะครับ คือการที่องค์กรต้องมีความสามารถเพียงพอที่จะอยู่เหนือคู่แข่งด้วยเหมือนกัน แล้วการที่เรารู้ว่าองค์กรสามารถทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้นะครับ รวมไปถึงความสามารถที่กลยุทธ์เราต้องการจากเราเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ เพราะเมื่อเราพูดถึงความสามารถในเชิงองค์กร มันหมายถึงว่าความสามารถในเชิงนวัตกรรมสำหรับองค์กรหมายถึงการทำงานร่วมกันระหว่างแผนก R&D แผนก Data Science แผนก Marketing แล้ว Product Development ทำงานร่วมกัน นั้นพอเราพูดถึงความสามารถในเชิงองค์กรมันหมายถึงความสามารถในภาพรวมขององค์กรเอง ไม่ใช่แค่ความสามารถในรายบุคคล และมันยังรวมไปถึงการที่บางครั้งเราจะต้องพัฒนาความสามารถใหม่ๆ ที่จำเป็นแต่องค์กรไม่เคยมีมาก่อน เพราะในทุกๆกลยุทธ์นะครับมันต้องอาศัยความสามารถในการแข่งขันที่เฉพาะตัว และการพยายามทำความเข้าใจสิ่งที่องค์กรทำได้และทำไม่ได้ เพื่อที่จะพัฒนาสิ่งที่ขาดไป ดังนั้นครับในการที่องค์กรจะสามารถที่จะทำให้แผนกลยุทธ์นี้เกิดขึ้นได้จริง องค์กรต้องหันกลับมามองครับว่าตอนนี้องค์กรเรามีความสามารถอะไรขาดอะไร และต้องทำให้อะไรเกิดขึ้น องค์กรถึงจะสามารถที่จะทำแผนกลยุทธ์นั้นให้เกิดขึ้นได้ครับ ประเด็นถัดมาครับคือการที่องค์กรต้องแยกงานที่มันเป็นกิจวัตรเนี่ยออกจากงานที่มันสร้าง value โดยงานที่มันสร้าง value ในการแข่งงานให้กับองค์กรเนี่ยกับงานกิจวัตรหรือที่เราเรียกว่า everyday work นะครับมันมีความแตกต่างกันครับ คือในแผนกลยุทธ์เนี่ยเรามักให้ความสำคัญกับงานที่มันสร้าง value เพิ่มเติมใช่ไหมครับ โดยที่เรามักจะไม่ค่อยคำนึงถึงงาน everyday work ที่มันมีอยู่แล้ว แต่ในงานทำงานจริงนะครับ งาน 2 กลุ่มนี้มันแยกขาดจากกันไม่ค่อยได้ มันมักจะแย่งเวลาจากกันและกัน ซึ่งในสถานการณ์จริงแล้วนะครับงานที่มันเป็นกิจวัตรเนี่ยมันจะมีความเร่งด่วนได้บ่อยๆ แล้วความเร่งด่วนเนี่ยครับเป็นตัวที่จะดึงเวลาไปจากงานที่มันเราอยากให้มีการเพิ่ม value ให้กับตัวงาน ดังนั้นสิ่งสำคัญครับในการทำให้องค์กรเปลี่ยนไปได้ตามแผนกลยุทธ์คือการที่องค์กรต้องแยก 2 ส่วนนี้ออกจากกันให้ชัดครับ ป้องกันไม่ให้มันมีความเร่งด่วนจากกิจวัตรมาดึงเวลาของงานที่เราอยากที่จะสร้างมันมาเพื่อ add value ไปได้ และมันก็จะช่วยให้ทีมสามารถจัดสรร priority จัดสรรทรัพยากรให้เป็นไปตามลำดับความสำคัญตามแผนกลยุทธ์วางไว้ได้นะครับ ประเด็นที่ 3 คือการกระจายทรัพยากรและกระจายอำนาจการตัดสินใจไปให้ถูกที่ครับ เพราะหลาย ๆ ที่เนี่ยมีกระบวนการตัดสินใจกระบวนการจัดสรรทรัพยากรที่มันซับซ้อน แล้วก็อาจจะไม่ชัดเจน จนส่งผลต่อการดำเนินแผนกลยุทธ์เนี่ยมันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ ซึ่งในการที่แผนกลยุทธ์จะสำเร็จได้นะครับ คนที่ใกล้ชิดกับงานที่สุดควรที่จะเป็นคนตัดสินใจครับ และเมื่อคนเหล่านี้ครับที่เขามีความใกล้ชิด แต่กลายเป็นว่าไม่มีอำนาจในการตัดสินใจ หรือไม่มีทรัพยากรในการดำเนินการนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือการที่ การตัดสินใจก็จะต้องเป็นไปตามลำดับขั้นการตัดสินใจในรูปแบบปกติใช่ไหมครับ ก็คือเป็นแบบ waterfall ซึ่งการตัดสินใจจากข้างบนลงมาข้างล่างเนี่ยแม้จะสมเหตุสมผลในเชิงกลยุทธ์ แต่มันมักจะไม่สามารถทำได้จริงครับ เพราะว่าคนตัดสินใจเนี่ยขาดความเข้าใจในหน้างาน ดังนั้นหนึ่งในวิธีที่องค์กรทำได้นะครับ คือการสื่อสารกลยุทธ์กับผู้นำของทีมบ่อยๆนะครับ โดยเฉพาะทีมย่อย และให้อำนาจกับพวกเขาเนี่ยในการตัดสินใจไปตามแผนกลยุทธ์ แล้วก็เอื้อการสื่อสารระหว่างทีมย่อยครับ เพื่อให้เกิดการเจรจา การแบ่งปันทรัพยากรเพื่อมุ่งไปสู่เป้าหมายเดียวกันครับ ทั้งหมดเนี่ยครับเพื่อให้การตัดสินใจสำคัญสำคัญขององค์กรเนี่ยได้รับการพิจารณาโดยคนที่เหมาะสมจริง ๆ อีกประเด็นนะครับ ก็คืออย่าลืมครับยกเลิกระบบการทำงานแบบเดิมๆนะครับ เมื่อมีระบบใหม่เข้ามา เพราะไม่ว่าระบบใหม่เราจะออกมาดีแค่ไหนครับ มันไม่มีทางสู้กับความเคยชินของพนักงานได้เลยนะครับดังนั้นทางแก้ที่มีประสิทธิภาพที่สุดคือการสอดส่องระบบการทำงานแบบเดิมๆยกเลิกระบบใด ๆ ก็ตามที่มันไม่ได้สอดคล้องกับแผนกลยุทธ์ใหม่ เพื่อป้องกันไม่ให้มันมีการรื้อฟื้นวิถีการทำงานแบบเดิมๆขึ้นมานะครับ แล้วก็ลดความสับสนในการทำงานให้กับพนักงานด้วย สุดท้ายนะครับ เป็นเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือว่า อย่าให้วัฒนธรรมองค์กรมาเป็นอุปสรรคครับ ผมเชื่อว่าแทบทุกคนในนี้นะครับ เคยได้ยินวลีที่ว่า culture is strategy for breakfast นะครับ แล้วก็ไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือเปล่านะครับ บางครั้งเนี่ยวัฒนธรรมองค์กรในปัจจุบันอาจจะถูกออกแบบมาโดยอิงจากแผนกลยุทธ์ของเมื่อ 5 ปีก่อน 10 ปีก่อนก็ได้ นึกภาพองค์กรที่แผนกลยุทธ์คือการเดินหน้าสร้างนวัตกรรมนะครับ โดยที่วัฒนธรรมองค์กรที่เราไม่ได้เช็คมาเนี่ยมันมีเน้นความแน่นอน ซึ่งมักจะหมายถึงการลดความเสี่ยง ทั้งนั้นที่ความเสี่ยงมันคือสิ่งสำคัญในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรครับ แล้วการดำเนินแผนกลยุทธ์ให้มันเกิดขึ้นจริงได้ในลักษณะนี้นะครับ มักจะเป็นไปได้ยากครับ ถ้าไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรควบคู่ไปด้วย เพราะวัฒนธรรมองค์กรนะครับควรจะเป็นตัวช่วยสำคัญในการทำให้แผนกลยุทธ์มันเกิดขึ้นได้จริง ดังนั้นทุกครั้งที่มันมีการทำแผนกลยุทธ์นะครับอย่าลืมคำนึงถึงความสอดคล้องในด้านวัฒนธรรมองค์กรในปัจจุบันนะครับและอาจจะต้องพิจารณาถึงการปรับปรุงวัฒนธรรมองค์กรจากเดิม เพื่อให้เข้ากับแผนกลยุทธ์ในปัจจุบันมากขึ้นครับสุดท้ายนี้นะครับองค์กรที่อยากจะเพิ่มโอกาสความสำเร็จให้กับแผนกลยุทธ์ของตัวเองเนี่ย ควรจะให้เวลากับการตรวจสอบความสอดคล้องของรูปแบบองค์กรให้มันเข้ากับกลยุทธ์ โดยการทำความเข้าใจกับทุกๆชิ้นส่วนขององค์กรครับ แล้วก็จัดสรรให้แต่ละองค์ประกอบเนี่ยมันประกอบกับเป็นภาพใหญ่ที่มุ่งไปในทิศทางเดียวกัน โดยทั้ง 5 ประเด็นในข้างต้นเนี่ยก็คือจุดเริ่มต้นที่ดีครับในการที่เราจะเริ่มออกแบบองค์กรให้เป็นไปตามแผนได้จริงๆ แล้วก็สื่อสารถึงความเอาจริงเอาจังไปยังพนักงาน เพื่อให้พวกเขาเนี่ยรู้ตัวว่านี่คือแผนที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นมากกว่าแค่งานผักชีโรยหน้าที่ทำเอาผ่านๆครับ และสุดท้ายนี้นะครับก็เหมือนทุกครั้ง อย่าลืมนะครับว่าไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม วัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดีครับ ทำไมเราไม่มาตั้งใจสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากให้เป็นกันล่ะครับ สำหรับวันนี้กาแฟหมดแก้วแล้วนะครับ แล้วเราพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.